ตอนกลางคืนหนึ่งในหมู่บ้านทางภาคอีสานเงียบคือป่าช้า ปลายหมู่บ้านมีเรือนหลังหนึ่งอยู่ข้างทุ่งนา นางคำแพงสาวงามแต่จนอุ้มท้องได้เจ็ดเดือน ผัวไปต่างเมืองแล้วบ่กลับมาอีกเลย มื้อนั้นฟ้ามืดครึ้มเสียงหมาเห่าหอนมีแต่ไฟตะเกียงที่สั่นอยู่กลางเรือน นางคำแพงนั่งกุมท้องฮอดเวลาเจ็บท้องคลอด เสียงนางร้องลั่นไปทั่วหมู่บ้านแต่บ่มีไผได้ยิน พอเช้ามาชาวบ้านเข้าไปเบิ่งในเรือนก็พ้อศพคนตายเทิงแม่เทิงลูก หลังเผาศพได้บ่โดน หมู่บ้านนี้ก็เริ่มมีเสียงแปลกแปลกยามดึก คือเสียงคนร้องเพลงกล่อมลูก ชาวบ้านเว้ากันว่า เห็นเงาผู้หญิงผมยาวนั่งกล่อมลูกอยู่ข้างต้นตะเคียน ผ้าซิ่นเปียกน้ำ คือพึ่งขึ้นมาจากหนอง ลูกเอ๋ยอย่าร้องเด้อแม่อยู่นี่ บางคืนคนในเรือนเว้ากันว่าได้กลิ่นน้ำนมลอยมากับลม คืนนั้นบักหาญเมาเหล้ากำลังย่างกลับบ้าน เขาเห็นผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง บักหาญก็ได้ถามอยู่ว่า เป็นอิหยังบ่น้อง ร้องไห้ยามดึก แล้วบักหาญก็ค่อยค่อยย่างไปเบิ่งใกล้ใกล้ ก็เห็นว่านางค่อยค่อยเงยหน้า ดวงตาขาวโพลน แขนแม่ยังอุ้มผ้าไว้แน่น แต่ผ้านั้นมีแต่กระดูกแห้ง บักหาญเลยตกใจแล่นหนีแบบบ่คิดชีวิต ตะโกนลั่นทุ่งแต่บ่มีไผได้ยิน เช้ามื้อต่อมาชาวบ้านเว้ากันว่า ตอนเช้าพ้อบักหาญนอนแข็งอยู่ข้างทาง ตาเบิ่งโพลงปากอ้าค้าง คือคนเห็นหยังบ่ควรเห็น ผู้เฒ่าเว้าว่า ถ้าได้ยินเสียงเด็กร้องหลังเที่ยงคืนอย่าออกไปเบิ่ง เพราะผีแม่ลูกอ่อนมันสิพาเจ้าไปอยู่นำ บางคืนมีกลิ่นน้ำนมลอยมา นั่นคือสัญญาณว่าแม่มันกำลังมาหาลูกอยู่เด้อ ทุกทุกปีมื้อวันพระใหญ่ชาวบ้านสิมาเฮ็ดบุญ เอาข้าวเอาปลาอาหารมาวางไว้ใต้ต้นไม้ที่ฝังศพของนางคำแพง บางเทื่อสิมีเสียงผู้หญิงเบาเบาลอยมาตามสายลม ขอบใจเด้อที่ยังบ่ลืมข้อย หลังจากนั้นนางคำแพงก็ไปสู่ภพภูมิที่เจ้าของควรไป แล้วก็บ่มีไผเห็นนางอีกเลย ก็จบไปแล้วเด้อครับกับตำนานผีท้องกลมของทางภาคอีสาน ผิดพลาดประการใดผมขออภัยมา ณ ที่นี้นำ ไผอยากฟังเรื่องใดคอมเมนต์มาได้เลยเด้อครับ